ฮัลโหล สวัสดีผู้ชมด้วยกันด้วย ผมเองครับ Phut วันนี้ผมก็อยู่กับเกม Roblox ไม่เช่นเคย <laughs> จะพาไปเล่นแบบบากัว บากัว ผมว่าผมไม่เคยพาทุกคนไปเล่นแบบบากัวเลย โอ้ย น่ากินจังเลย เดี๋ยวจะเขมือบให้ดู เอา ไม่ต้องพูดเหรอ ว้าว อะไรอ่ะ ไปเอง โอ้ย หน้าตาขี้เหร่เกินไปไม่เท่าข้าหรอก เปิด เปิดตัวน้อง เปิดออกมา อะไรเนี่ย ถ้าจุ่มลงไป ปลาต้องอร่อยแน่นอนอยู่แล้ว แต่ถ้าจุ่มลงไปก็หวานตายดิ เป็นโรคเบาหวาน ตายอะดิ โอ้ นี่ขนมปังที่กินทุกเช้าเลยนะ เออ กินไปด้วย เออ ไม่ no ตันเว้ย ไอ้ โซนิก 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 โซนิกอะไรเนี่ย โซนิกไปกัน โซนิก อุลา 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 ฉันไม่รู้เลยว่าทำยังไง เออ เออ โอ้ my god my god ใช่ ไปที่ไปที่ได้ ฉันขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยว เดือด ขนมปัง ทำให้กินไม่ลงเลย โอ้ย เวียนหัว ว้าว อะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ปึ๊บ ดูก่อน อะไร โอ้ ว้าว ว้าว อ้าว ก็คิดว่าจะตกเมื่อกี้ เอา โอ้ เฮ้ย หั่นขนมปังตอนเช้าข้าเหรอ What เสียงอะไรอ่ะ เอา ทำไมอะทำไมอะ ผมไม่ตัดต่อเลยนะครับ เป็นไงไวปะ ที่ผมระวังด้วย ข้าวพวกนี้มันจะไปเจาะตูดแล้วก็ทำให้ตูด อ้าว นี่เนี่ย โอ้เกมมาเจาะ ดีว่า อู้ถั่วน่ากินจังเลยแต่ฉันไม่กินหรอกอ้าวทำไมตก เฮ้ยน้อง ได้อยู่นะป้าเดี๋ยวฉันทำเองอ่ะ โอ้อะไรฟันเนี่ย ไม่ปกติโอ้จริงๆเลย นี่จะสบายตรงกลาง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 ส่วนตรงกลาง ยินเจียวยาวว้าวว้าวเย็น อุ้ยอะไรอ่ะ ว้าวเหมือนเขาจะโดนสูบโบราณีสูบปะเนี่ยไอ้โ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 อ้ โอ้ย ไม่คือไม่ ก็มันเก่งอะครับ ครับ เฮ้ยนักกีฬาไอ้ไม่ ว้าว โอ้ยมีเงินหรอก ผมไม่มีตังในการซื้อเกมพาร์ท แต่นะ ว้าวน่ากินทั้งนั้นเลย ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วไม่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  ก็ได้ผ่านแล้ว อุ้ย เข้าเตาอบเลยไหม อุ้ยเมื่อกี้ผ่านอย่างง่าย โอ้โหผ่านอย่างง่ายได้เลยครับผม ง่ายดายกันไปละมันน่าดายกันไปกับคุณผู้หญิงเอ้ยไปจับไอ้เผา เขาเลือกที่ สายโอ้ อะไรเนี่ย ยังก็ร้อนเลยนะกินนะกินเนี่ย เฮ้ย อัดคลิปนี้เสร็จก็ต้องกินข้าวแล้วก็ต้องทำการบ้าน การบ้านเป็นสิ่งอันตรายเป็นสัตว์ประหลาดของทุกคนใช่ปะ มันเป็นสิ่งอันตรายมากครับ ขนมปังคุกกี้มันตกลาวา มันหาน้ำ โอ้ โอ้ย เกม ที่จริงไม่ใช่เกมหรอกที่จริงมันรู้ตั้งนานแล้วแต่มันเขาพูดช้าไง อันเนี้ย ที่แบบนี้เนี่ย ตัด ไม่ โอ้ เยี่ยม เดี๋ยวไว้ว่าโอ้เปีย เหลือความดี ตื้อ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  ตื้อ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 ว่าออกมาภายนอกแล้วว้าว อะไรเนี่ย ลิงจิมูชีลิงจิมูชีเหรอ ว้าวเสร็จอะไรอ่ะอ้า เสร็จ เก็บข้าวมาดีๆหน่อยดิไป ท่านผู้ชมว่ามันแบบนี้ มันแปลกอ่ะไม่แปลกๆเหอะ เมื่อกี้มันหลุดได้ไงอ่ะ เฮ้ย มันแปลกๆกันนี่ เอ้ยเมื่อกี้อะไรโดนอ่ะ ท่านผู้ชมย้อนให้ดูหน่อยว่า ไม่ตายอ่ะ โอ้ยเสียงตุดอันไพเราะ ไม่ ท่านผู้ชมช่วงนี้เป็นยุคโควิด จงใส่แมสที่บ้านแล้ว ไม่ใส่แมสตอนออกเดินทางมานะโอ้ยว่าแล้ว ใส่แมสตอนออกเดินทางด้วยนะครับท่านผู้ชม เป็นห่วงจากหมาจะไป <laughs> จาก หมาจะไปที่ตายไปแล้ว เอ้ยเนี่ย เป็นแค่เม็ดถั่วได้เป็น เม็ดถั่วที่เด้ แกชิ้นในกระดาษนี่เลยเหรอ โอ้ ไปไปเอ้ย oh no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  bye bye นะ bye bye รักษาตัวให้ดีๆล่ะ และสนุกในการเดี๋ยวอะไรเลยนะ แล้วโอ้ไม่ทำกันมาแล้วมึงไม่มีเวลามากไปละ